ใช่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อเหมือนกันค่ะชวินคะเรื่องของการท่องเที่ยวตอนนี้เขากำลังจัดงานท่องเที่ยววิถีไทยกันอยู่นะคะดูเหมือนว่ากระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยหลายคนที่ไปเที่ยวงานมาแล้วบอกว่าประทับใจ
ครับ อาครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามีกิจกรรมหลากหลายที่ย้อนไปในสมัยเด็กๆได้แล้วก็มีเรื่องของอาหารการกินที่เป็นขนบธรรมเนียมของไทยด้วย
ใช่ครับ มีการจัดกิจกรรมนี่มีทุกภาคเลยนะครับ มาจัดกิจกรรมกันนี่บรรยากาศช่วงนี้ลมเย็นๆ คนก็ไปเที่ยวกันที่สวนลุมพินีนี่คึกคักมากๆครับ
ใช่แล้วงานยังมีต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะคะ สิบแปด มกราคมค่ะแต่ว่าล่าสุดทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะยังคงเดินหน้าโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าท่องเที่ยวในปีนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนะคะล่าสุดเขามีการเรียกประชุมสำหรับผู้ผลิตรายการทีวีค่ะขอความร่วมมือให้ช่วยกันบูมกระแสท่องเที่ยวโดยเฉพาะ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดนะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าเรียกคุยกันกับเหล่าผู้ผลิตรายการทีวีจะให้ไปถ่ายละครใช้โลเคชั่นสถานที่ท่องเที่ยวของไทยนี่แหละค่ะถ่ายละครนะคะหวังจะใช้เป็นช่องทางบันเทิงในการตีตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเราเห็นซีรีส์เกาหลีเขาก็มีตามรอยซีรีส์เกาหลีนี่ก็จะให้เป็นละครไทยภาพยนตร์ไทยจะให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศตามรอยมาเที่ยวเมืองไทยกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะซึ่งล่าสุดเองรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณสุภขออภัยนะคะคุณศุกรีย์
ใช่ครับ
สิทธิวณิชบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะคุณกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูลเป็นประธานในการประชุมร่วมกันกับบริษัทผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และบริษัทผู้จัดละครชั้นนำของไทยกว่า สามสิบ บริษัททีเดียวเมื่อวานนี้นะคะก็มีทั้งฝ้าของโพลีพลัสกันตนา จี เอ็ม เอ็ม รวมไปถึงเป่าจินจงเป็นการหารือกันขอความร่วมมือในแนวทางใช้ช่องทางละครโทรทัศน์เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะซึ่งก็ขอให้เหล่าบรรดาผู้ผลิตทั้งหมดพิจารณาเลือกใช้ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดในประเทศในแคมเปญใหญ่ของททท.ประจำปีนี้นะคะก็เลือกเอาในแต่ละทำเลมาเป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำละครรายการวาไรตี้ทางโทรทัศน์รวมไปถึงภาพยนตร์ด้วย
ครับ
มอบหมายให้กับทางททท.รวมไปถึงหน่วยงานท่องเที่ยวในสังกัดนะคะเป็นผู้ช่วยประสานงานในเชิงข้อมูลรวมไปถึงติดต่อสถานที่ราชการเจ้าของพื้นที่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเหล่าบรรดากองถ่ายทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังแนะนำและขอความร่วมมือบริษัทต่างๆในการผลิตเนื้อหาสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายสองกลุ่มหลักเพื่อเพิ่มสัดส่วนการเดินทางภายในประเทศมากขึ้นนะคะสองกลุ่มหลักที่ว่าก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนรวมไปถึงกลุ่มคนพิการค่ะซึ่งมองว่าทั้งสองกลุ่มนี้มีศักยภาพในการเดินทางโดยเฉพาะเด็กๆรวมไปถึงเยาวชนคุณอาชวินฮะต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถสร้างให้เกิดความภาคภูมิใจเรื่องของการท่องเที่ยวก็เรียกว่าเป็นผลดีระยะยาวในแง่การส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศแต่ว่าอาจจะยังไม่มีข้อมูลที่สื่อตรงกลุ่มนี้มากเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปแล้วค่ะน่าจะเห็นเหล่าบรรดาผู้ผลิตรายการละครรายการทีวีตอบโจทย์เรื่องนี้มากขึ้น
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มคนพิการที่มีฐานจำนวนมากในไทย ก็ต้องการเพิ่มประสบการณ์เดินทางท่องเที่ยวเช่นกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังคงติดขัดปัญหาเรื่องของการแนะนำการท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนกลุ่มนี้ ซึ่งในการประชุมเมื่อวานนี้นะคะ กลุ่มผู้ผลิตก็ได้มีการสะท้อนความเห็นด้วย ว่าต้องการให้ทางททท.รวมไปถึงหน่วยงานในพื้นที่ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดทำงานเรื่องของการบูรณาการนำเสนอแผนการส่งเสริมเข้าไปใช้ในสถานที่ถ่ายทำรายการ เพื่อให้ทราบขั้นตอนนะคะ ว่าจะต้องเตรียมการอย่างไร พื้นที่นั้นมีจุดเด่น หรือว่ามีโลเคชั่นอะไรอย่างไร บริษัทจะได้รับการอำนวยสะดวกในเรื่องไหนบ้างนะคะ เพื่อที่จะนำมาประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือก เพราะว่าก่อนที่ละครเขาจะ on air เนี่ยหรือว่าก่อนที่จะไปถ่ายทำคุณชวินเขาต้องมีการทำการบ้าน
ครับ ใช่ฮะ
วางแผนวางพล็อตกันก่อนว่าถ่ายทำโลเคชั่นไหนอ้าวถูกต้องนะคะ
จะถ่ายตรงไหนจุดไหน ครับ
ที่ผ่านมาก็ยอมรับแล้วค่ะว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความยากลำบากในการเข้าไปติดต่อเจ้าของในพื้นที่ ดังนั้นหากมีการทำงานร่วมกัน ก็จะสามารถผลักดันการเข้าไปถ่ายทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยได้สะดวกมากขึ้นนะคะ หลังจากเปิดโครงการ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาตอนนี้ต้องบอกนะคะว่า เริ่มเห็นกระแสความนิยมจากตลาดในประเทศด้วย ไปเที่ยว
ครับ
สิบสอง เมืองรองๆเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนการส่งเสริมการตลาดต่างประเทศ อาจจะต้องเลือกเฉพาะบางเมืองที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายจากแต่ละประเทศด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มเมืองชายทะเลอย่างจังหวัดตราด จังหวัดตรัง จะมีการนำเสนอขายไปยังนักท่องเที่ยวตลาดยุโรปเป็นหลัก ส่วนในโซนภาคใต้ นครศรีธรรมราชอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็สามารถโปรโมทให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ มาเลเซีย เนื่องจากเดินทางเข้าถึงสะดวกกว่า ส่วนในกลุ่มภาคเหนือนะคะ ก็มีจังหวัดน่าน ลำปาง เพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่อนข้างจะตรงกับความสนใจของนักท่องเที่ยวยุโรป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนในการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวไทยในปีนี้นะคะ